เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำณเวียงกำพู ระหว่างที่บันทึกคลิปนี้อยู่ ยอดผู้ติดตามของช่อง SomjateChannel กำลังจะถึง หนึ่งแสนรอมรอภาษาโบราณครับ ท่านที่ติดตามชมย่อมทราบดีว่าผมจะมีภาษาโบราณมาให้ท่านได้ยินได้ฟังอยู่เสมอ และผมมีความตั้งใจว่า เมื่อผู้ติดตามถึงหลักชัยหนึ่งแสนเมื่อไหร่ ผมจะทำการพัฒนารูปแบบการนำเสนอรายการ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับสาระประโยชน์มากยิ่งขึ้น หากว่าท่านมีความคิดเห็นจะให้ผมปรับปรุงแก้ไข เพิ่มเติมเสริมแต่งหรือตัดอะไรออกไป ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับ เช่นเดียวกันเหมือนเดิมครับ ท่านที่มีคำถามเรื่องของเลขที่บ้าน เรื่องของหมายเลขทะเบียนรถ เรื่องของหมายเลขโทรศัพท์ เรื่องของชื่อนามสกุล เรื่องของโหราศาสตร์ เรื่องของดวงดาว ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามไว้ได้เหมือนเดิม ผมว่างเมื่อไหร่ ผมตอบให้แน่นอน ไม่มีการบิดเบี้ยว ไม่มีการบิดพริ้วฮวงจุ้ยเลขที่บ้านคือศาสตร์ที่ว่าด้วยการออกแบบตกแต่งจัดวาง บ้านอาคารสถานที่เพื่อปลุกกระแสพลังบวกจากเลขที่บ้าน อันจะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองความมั่งคั่ง ความสุขความสำเร็จในการอยู่อาศัยและทำการค้า อย่างที่เรียนครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมพูดถึงบ้านเลขที่จากการบวกรวมกันครั้งเดียว แต่นี่จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะลงลึกในเรื่องของบ้านเลขที่ที่ยังไม่บวกรวมกัน หรือเรียกว่าเลขที่ประกอบ โดยผมขอหยิบยกหมายเลข หกสิบแปด มาแยกวิเคราะห์ครับ หมายเลข หก คือดาวศุกร์ หมายถึงความรักความปรารถนา หมายเลข แปด คือราหู หมายถึงความลุ่มหลงมัวเมา หก กับ แปด คือความรักความปรารถนาแบบลุ่มหลงมัวเมา ดังนั้นท่านจะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวมาจากไหนก็ตาม ความรักของท่านจะมั่นคงขนาดไหนก็ตาม ถ้าท่านได้เข้าไปใช้ชีวิตในบ้านเลขที่ที่มีหมายเลข หกสิบแปด ระยะหนึ่ง จะมีคนถูกใจแวะเวียนเข้ามาหาท่าน เพิ่มจากภรรยาหรือสามี คนที่อยู่ในบ้านเลขที่ที่มีหมายเลข หกสิบแปด จะประสบปัญหารักสามเส้า ภาษาโบราณโบราณยุคผมบอกรักพี่เสียดายน้อง หรือ เพลงลูกทุ่งเก่าดั้งเดิมเขาบอกบัวตูมบัวบาน
เหมือนชายหมดภูมิจะเด็ดดอกตูมยังนึกเสียดายดอกบาน
นี่คือลักษณะของรักสามเส้า หมายเลขหกสิบแปดเนี่ยครับ ยังแปลความหมายตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้านว่า เป็นหมายเลขของคุณไสย หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่คือความรู้ คือศาสตร์ศาสตร์ความรู้ที่มาจากหก คือความรักความปรารถนาประกอบกับแปดคือความลุ่มหลงมัวเมา หกแปดคือการขวาง คุณไสยไสยศาสตร์คือวิชาที่ว่าทางขวางปกติมนุษย์เราร่างกายพุ่งตรง แต่ทางขวางนี่คือการนอนดังนั้นหมายเลขหกสิบแปดเนี่ยจึงแปลความหมายว่าเป็นหมายเลขคุณไสย อันนี้คืออะไรท่านฟังแล้วงงใช่ไหมครับ ก็คือว่า ท่านที่อยู่ในบ้านเลขที่ที่มีหมายเลขหกสิบแปด ท่านมีโอกาสที่จะโดนทำของมีโอกาสที่จะโดนคุณไสยคนในบ้านนี้มีโอกาสจะโดนทำของมีโอกาสจะโดนคุณไสย เช่นเดียวกัน ถ้าหากใครก็ตามเจ็บช้ำน้ำใจใครคนหนึ่งมาก อยากจะทำให้ครอบครัวนี้วิบัติไปดูบ้านเขาครับ ถ้าบ้านเขามีหมายเลขหกสิบแปดเนี่ย ท่านสามารถที่จะทำคุณไสยใส่บ้านหลังนี้ได้ อันนี้ ผมเรียนไม่ได้ให้ท่านไปทำนะครับคุณไสยจริงๆไม่ใช่วิชาที่ทำกันได้ง่ายๆ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ไม่ใช่ว่าบ้านเลขที่ที่มีหมายเลขหกสิบแปดทุกหลัง จะต้องโดนคุณไสยจะมีปัญหารักสามเส้าเสมอไป บ้านเลขที่ที่มีหมายเลขหกสิบแปด ที่มีโอกาสจะเจอปัญหารักสามเส้า ที่มีโอกาสจะโดนคุณไสย จะต้องอยู่ภายใต้องค์ประกอบสามประการต่อไปนี้ หนึ่ง หมายเลขหกสิบแปด จะต้องเป็นหมายเลขที่อยู่เป็นสองตัวท้ายหรือสองตัวแรก โดยเฉพาะ ถ้าหากว่า เป็นบ้าน หมายเลขหกสิบแปดนี้จะต้องอยู่ด้านหลังเช่นบ้านเลขที่หกหกแปดเห็นไหมฮะหกแปดนี่อยู่ด้านหลังแต่ถ้าเป็นสำนักงานหมายเลขหกสิบแปดนั้นต้องอยู่ด้านหน้าเช่น หกสิบแปดทับสองศูนย์สี่ ถามว่ามันต่างกันยังไงคือในเรื่องของเลขที่บ้านเนี่ยครับเลขที่บ้านจะมีการแบ่งส่วนถ้าเราอยู่บ้านห้องนอนหรือห้องสำคัญสูงสุดจะอยู่ด้านหลัง ดังนั้น ถ้าเป็นบ้านที่อยู่อาศัย หกหกแปด หกแปด ก็คือที่นอนเป็นด้านหลัง หกหก เป็นด้านหน้าดังนั้นบ้านเนี่ยครับเราจะให้ความสำคัญกับด้านหลังมากกว่าหรือชั้นบนมากกว่า ถ้าเป็นสำนักงานเราจะให้ความสำคัญกับด้านหน้า หกสิบแปดทับ สองศูนย์สี่ เลขหกสิบแปดอยู่ด้านหน้าถ้าเป็นลักษณะนี้มีโอกาสจะเกิดปัญหารักสามเส้า ทั้งบ้านและสำนักงานมีโอกาสจะเกิดปัญหารักสามเส้าทั้งบ้านและสำนักงานมีโอกาสที่จะโดนคุณไสย สอง นอกจากประเด็นแรกแล้วบ้านหลังนี้หรือสำนักงานแห่งนี้ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกหรือระนาบทิศตะวันตกคำว่าระนาบตะวันตกก็คือหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้สามทิศนี้เท่านั้นและสามบ้านเลขที่ที่มีหมายเลขหกสิบแปดตามข้อหนึ่งและข้อสองที่มีโอกาสจะประสบปัญหารักสามเส้าหรือโดนคุณไสยต้องอยู่ภายใต้ผลรวมดังต่อไปนี้ หนึ่ง บวกรวมกันครั้งเดียวได้เท่ากับยี่สิบเช่นบ้านเลขที่ หกทับหกแปด หรือบ้านเลขที่ หกสิบแปดทับสองศูนย์สี่ ทั้งนี้ตามพลังความหมายของหมายเลข ยี่สิบ ตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้านนั้น คือน่าชื่นอกตรมครับคนที่มีความรักสามเส้า อยู่กับคนนี้ รู้สึกคนนี้ดีจังเลย รู้สึกรักคนนี้จังเลย แต่ในการที่อยู่ด้วยกัน เราก็มีความเจ็บปวดในใจ อยู่กับอีกคนนึง ก็รู้สึกรักคนนี้จังเลยทำไมเราไม่อยู่ร่วมกันแค่สองคน ก็มีความเจ็บปวดในใจนี่คือความหมายของหน้าชื่นอกตรมในบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับยี่สิบนะครับ ถัดมา คือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบแปดเช่น บ้านเลขที่ สี่ร้อยทับหกสิบแปด หรือบ้านเลขที่ หกสิบแปดทับสองศูนย์สอง หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหมายเลขของความลับคนที่มีกิ๊กก็คือมีความลับ เล่นไลน์มีเบอร์โทรศัพท์สองเบอร์ ไลน์หาคนนี้ไลน์เสร็จปุ๊บต้องลบออก ต้องคอยระมัดระวังตลอดเวลาหมายเลขหนึ่งนั่นคือความสว่างหมายเลขแปดคือราหูเมื่อมาอยู่รวมกันจึงเป็นความลับ และลำดับสุดท้าย ได้แก่บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสามสิบสามเช่นบ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับหกสิบแปด หรือบ้านเลขที่ หกแปดศูนย์ทับเก้าหนึ่งเก้า พลังความหมายของหมายเลขสามสิบสามคือการขับเคลื่อน สามบวกกับสามเป็นหก มีเลขประกอบหรือเลขก่อนบวกกันก็คือหกสิบแปด นั่นคือเพศสัมพันธ์ สรุปนะครับว่าพลังของเลขที่บ้านที่จะทำให้ผู้อยู่อาศัยทำการค้าภายในบ้านหลังนั้นเกิดปัญหารักสามเส้าและมีโอกาสที่จะโดนคุณไสยทำให้ครอบครัววิบัติแตกแยกร้าวฉานจะต้องอยู่ภายใต้องค์ประกอบสามข้อ หนึ่ง เลขที่บ้านนั้นๆจะต้องมีหมายเลขหกสิบแปด และหมายเลขหกสิบแปดนั้นจะต้องเป็นคู่เลขด้านหน้าหรือคู่เลขด้านหลังของเลขที่บ้านนั้นๆ สอง บ้านหลังนั้นต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้ สาม ผลรวมจากการบวกรวมครั้งเดียวจะต้องบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับยี่สิบจะต้องบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสิบแปดและจะต้องบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับสามสิบสามครบสามองค์ประกอบนี้เท่านั้นจึงจะเป็นผลให้บ้านหลังนั้นมีปัญหารักสามเส้าความรักร้าวฉานผู้อยู่อาศัยภายในบ้านหลังนั้นมีโอกาสจะโดนของโดนคุณไสยทำให้ครอบครัวแตกแยกวิบัติทำให้ลุ่มหลงมัวเมายังไม่ลืมหูลืมตาสุดท้าย ถ้ามีคนถามว่า เอาอาจารย์พอดีฉันมีอาคารพาณิชย์เลขที่หกสิบแปด หันทางทิศตะวันตกพอดีเลย ตอนนี้ปิดไว้เงียบๆถ้าอยากจะทำธุรกิจเนี่ยทำอะไรแล้วรุ่งทำอะไรแล้วรวย คำตอบคือ นวดแผนโบราณ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับอย่าลืมครับ กดไลค์เป็นประโยชน์ก็กดแชร์ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe และกดรูปกระดิ่งด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ